WR155R, my adventure partner.
Saya juga mau.
พบกันต่อในรายการ Motorcycle รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Yamaha ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์วิบากรุ่นใหม่ล่าสุด นั่นก็คือ WR155R ปี 2020 ซึ่งขณะนี้ก็มีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามกันเข้ามาครับว่า จะมีการเปิดตัวจริงหรือไม่ในปีนี้ จะเปิดตัวเมื่อไหร่ และจะมีราคาที่แพงมากน้อยแค่ไหน นับเป็นก้าวย่างครั้งสำคัญของ Yamaha ในเมืองไทย และเป็นการกลับมาสู่วงการวิบากอีกครั้งหนึ่งในรอบกว่า 35 ปี จากการเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Yamaha มาอย่างใกล้ชิด ยืนยันกับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งครับว่า WR155R นั้นจะมีการเปิดตัวในเมืองไทยอย่างแน่นอนภายในปีนี้ ประมาณการคร่าวๆครับในช่วงไตรมาสที่ 3 ของปี ระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายน 2563 จะมีการเปิดตัวกันอย่างแน่นอน แต่อย่างไรก็ตามครับ จากปัญหาโควิด -19 ในช่วงเวลานี้ อาจต้องมีผลทำให้การเปิดตัวเลื่อนออกไปก็ได้ ต้องอย่าลืมครับว่า Yamaha มีแผนจะเปิดตัวรถสปอร์ต naked อีกรุ่นหนึ่ง นั่นก็คือ MT-03 โฉมใหม่ ปี 2020 ถ้า MT-03 มีการปรับแผนเลื่อนออกไป WR155R ก็อาจจะเลื่อนไปอีกหนึ่งรุ่น แต่สุดท้ายก็จะมีการเปิดตัวในเมืองไทยของเราอย่างแน่นอนครับ เพราะว่ามันอยู่ในแผนของปี 2563 นี้ จุดเด่นของ WR155R ก็คือเรื่องของเครื่องยนต์ที่นำมาจากรุ่น YZF R15 หรือว่า MT15 เป็นเครื่องยนต์สูบเดียว Single Overhead Camshaft 4 วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำ พร้อมด้วยวาล์วแปรผัน VVA กระบอกสูบไดอะซิล ลูกสูบ forged อัดขึ้นรูป ปริมาตรจริงอยู่ที่ 155.1 ซีซี แหวนลูกสูบมีการเคลือบด้วย DLC Diamond Like Coating ซึ่งเป็นเทคโนโลยีของรถแข่ง MotoGP ให้ความแข็งแรงทนทาน ลดแรงเสียดทานภายในกระบอกสูบ และมีความคงทนใช้งานได้ยาวนานกว่า 100,000 กิโลเมตร หมดปัญหาเรื่องของการกินน้ำมันเครื่องไปอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดครับ WR155R นั้นให้พลังแรงม้าสูงสุด 16.71 แรงม้าที่ 10,000 รอบต่อนาที ซึ่งจะมากกว่า KLX 150 ถึง 6.5 แรงม้า แรงบิดสูงสุดทำได้ 14.3 นิวตันเมตร ที่ 6,500 รอบต่อนาที มากกว่า KLX 150 ถึง 4.3 นิวตันเมตร จ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีด และมี 6 เกียร์ ขณะที่ KLX 150 จ่ายเชื้อเพลิงด้วยคาร์บูเรเตอร์ และมีเพียง 5 เกียร์เท่านั้น ล่าสุดสำนักแต่ง Plug and Play Performance ของอินโดนีเซีย ได้มีการนำเจ้า WR155R ปี 2020 ซึ่งได้มีการวิ่ง run-in มาแล้วกว่า 1,000 กิโลเมตร มาขึ้น dyno test ครับ ผลก็ปรากฏว่า WR155R นั้นทำเกียร์ 1 ได้ 42 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ 11,500 รอบต่อนาที redline อยู่ที่ 11,000 รอบนะครับ ซึ่งทาง Plug and Play นั้นได้มีการลากเกียร์แบบสุดเสียงสังก็คือ ลากจนรอบตัด เกียร์ 2 ทำได้ 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ 11,500 รอบต่อนาที เกียร์ 3 91 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เกียร์ 4 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เกียร์ 5 132 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และเกียร์ 6 นะครับสุดคันเร่งที่ 151 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ 11,500 รอบต่อนาที ซึ่งลากจะรอบตัดนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าอัตราเร่งความเร็วแต่ละเกียร์ของ WR155R นั้นเทียบเท่ารถสปอร์ตเลยทีเดียวครับ ย้ำนะครับว่า top speed ที่ทำได้บนเครื่อง Dyno Test นั้น 151 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ 11,500 รอบต่อนาที แต่อย่างไรก็ตามครับ การวิ่งบน Dyno Test นั้นไม่มีแรงเสียดทานของลมที่ปะทะเข้ามา เพราะฉะนั้นการวิ่งจริงบนถนนอาจได้ต่ำกว่านี้ อยู่ที่น้ำหนักตัวคนผู้ขับขี่ด้วยเป็นหลักสำคัญ นับได้ว่า WR155R นั้นเป็นวิบาก Enduro ที่มีพละกำลังเครื่องยนต์เทียบเท่ารถสปอร์ตและมีความเร็วความแรงที่เหนือกว่ารถในคลาสเดียวกันของต่างยี่ห้อ ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจหรอกครับเพราะว่า WR155R นั้นใช้เครื่องยนต์ของ YZF R15 และก็แน่นอนว่าต้องแลกมาด้วยราคาค่าตัวที่สูงพอสมควรครับ ราคาของมันนั้นใกล้เคียงกับ YZF R15 ในอินโดนีเซีย เพราะฉะนั้นมาเมืองไทยเราก็คาดว่าราคาของมันนั้นคงจะใกล้เคียงกับ YZF R15 อย่างแน่นอน เรื่องราวของ WR155R จะเปิดตัวเมื่อไหร่อย่างไร ราคาจะเกินแสนหรือไม่ มาติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ
The real adventure partner.
Yamaha, semakin di depan.
Full gaspol.